วันนี้จะมาพูดถึง ประตูห้องน้ำนะครับกรณีมันล็อกเองนะครับ ประตูห้องน้ำเราบางทีเราเข้าห้องน้ำนะครับ มีเด็ก มาเผลอ กดล็อกแล้วก็ล็อกประตูห้องน้ำนะครับ เราไม่สามารถเข้าห้องน้ำได้นะครับ หรือว่า กรณีที่มีคน เจ็บป่วยไม่สบายนะครับ ลื่นล้มในห้องน้ำหรือเป็นอะไรในห้องน้ำแล้ว ประตูห้องน้ำมันล็อกนะครับ เข้าไปช่วยไม่ได้นะครับ แต่เรามีวิธีแก้นะครับ ซึ่งประตูห้องน้ำเนี่ยสามารถเปิดจากข้างนอกได้นะครับ ดูห้องน้ำประตูห้องน้ำส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีเขี้ยวล็อกเหมือนกับประตู บ้านทั่วๆไปนะครับ เขาทำมาเพื่อช่วยเหลือคนที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำได้นะครับ เรามาดูวิธี การแก้ไขกันเลยนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้คือผมกดล็อกแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราลองปิดประตูดูครับ สังเกตครับเพื่อนๆว่าประตูมันล็อกแล้วนะครับ เปิดไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าเผลอล็อกห้องน้ำหรือว่ามีคนเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำเราสามารถช่วยได้นะครับ ให้เพื่อนๆใช้ไขควงแบนนะครับ หรือ อะไรที่มันแบนๆเป็นเหล็กเล็กๆนะครับ ผมใช้กรรไกรตัดเล็บง่ายดีครับ เพื่อนเห็นไหมครับกรรไกรตัดเล็บนะครับ แหย่เข้าไปในรูนี่ครับเพื่อนๆรูห้องน้ำครับ เพื่อนๆก็หมุนครับ นี่ครับ หมุนเสร็จก็สามารถเปิดได้แล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับง่ายๆครับ เปิดได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆไปซื้อลูกบิดมาเปลี่ยนห้องน้ำเพื่อนๆต้องบอกเขาว่าเป็นลูกบิดห้องน้ำนะครับ เพราะว่าลูกบิดห้องน้ำมันจะไม่มีรูกุญแจให้เสียบนะครับ มันจะไม่มีกุญแจมาให้นะครับ เพราะมันเป็น ลูกบิดที่เขา ใช้กับห้องน้ำโดยเฉพาะนะครับ เพื่อไขจากด้าน นอกเข้ามาได้กรณีเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำหรือว่า มีเด็กหรือใครไปเผลอ ล็อกและปิดนะครับ แบบนี้นะครับ มันสามารถเปิดจากข้างนอกได้นะครับ ดูอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆผมล็อกนะครับ ล็อกเข้าไปได้นะครับล็อกนะครับ เข้ามาได้นะครับล็อกแล้วครับวิธีการนะครับ ใช้เหล็กใช้ไขควงแบนก็อะไรนี่ผมใช้กรรไกรตัดเล็บนะครับแย่เข้าไปในรูครับเพื่อนๆแล้วก็หมุนครับ นี่ครับเปิดได้เลยครับเพื่อนง่ายๆครับ นะครับ แล้วก็เข้าห้องน้ำได้เลยครับใช่ ไหมครับเพื่อนๆง่ายๆครับ นี่ครับ เปิดเข้าง่ายๆเลยนะครับ วิธีการไม่ยากครับเพื่อนๆ ถ้ามีปัญหาเรื่องห้องน้ำล็อกเองก็ใช้วิธีนี้นะครับเพื่อนๆ คุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจให้ห้องเรียน ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ